ยุคทองของความสัมพันธ์ไทยและเยอรมนีที่รุ่งเรืองภายใต้สนธิสัญญาพระราชมัยตรีการค้าและการเดินเรือต้องมาสะดุดหยุดลงสองคำรบในสงครามโลกทั้งสองครั้งด้วยเงื่อนไขทางการเมืองโลกและความสัมพันธ์ทางการทูต แม้จะอยู่กันคนละฝ่ายในคู่สงครามแต่ไทยกับเยอรมนีต่างเข้าใจดีว่า มูลฐานที่แท้จริงที่ทำให้สายสัมพันธ์ต้องชะงักไปคือปัจจัยภายนอกหาใช่สายใหญ่ที่มีต่อกัน การสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนำมาถึงศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ไทยเยอรมันครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เจ็ดปีหลังสิ้นสุดสงครามทั้งสองประเทศได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตขึ้นใหม่ จากนั้นมาความสัมพันธ์ในด้านต่างๆก็ได้งอกเงยขึ้นพร้อมกับที่เยอรมนีผงาดขึ้นจากกองซากปรักหักพัง ราวสิบปีหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เยอรมนีเสนอให้ไทยร่วมทำความตกลงว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจและวิชาการอันเป็นพื้นฐานที่แสดงออกถึงมิตรภาพเพื่อการถ่ายโอนแบ่งปันความชำนาญการ จากนั้นมาได้มีความร่วมมือกันกว่า สองร้อย โครงการในหลากหลายสาขา แต่ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือทางวิชาการที่โดดเด่นคือการก่อตั้งโรงเรียนเทคนิคไทยเยอรมันที่ปัจจุบัน ห้าสิบสาม ปีผ่านมาได้เติบโตเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ปูชนียาจารย์ผู้ประสาทสถาบันศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญยศักดิ์ใจจงกิจ และดอกเตอร์คาร์ลสตุสเลอร์ได้ร่วมกันวางรากฐานของสถาบันที่ไม่เพียงโดดเด่นด้านวิชาการร่วมพัฒนาวงการเทคโนโลยีอุตสาหกรรมแต่ยังปลูกฝังถึงหลักความคิดเทคนิคการศึกษาที่แตกต่างด้วย นอกจากการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับทรัพยากรมนุษย์ของไทยแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือยังได้ขยายบทบาทการศึกษาในระดับนานาชาติด้วยความร่วมมือกับสถาบันด้านวิศวกรรมอันดับหนึ่งของเยอรมนีจัดทำหลักสูตรบัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรไทยเยอรมันเป็นอีกก้าวของเกียรติประวัติของสถาบันตอกย้ำถึงความยั่งยืนของความร่วมมือด้านวิชาการระหว่างไทยกับเยอรมนี จากประสบการณ์ของผู้จบการศึกษาระดับปริญญาเอก ที่ได้ประจักษ์ในความเป็นเลิศทางวิชาการของเยอรมนี แต่สิ่งที่เป็นผลพลอยได้ และอาจมีความสำคัญไม่ด้อยไปกว่าวิชาการ ก็คือวัฒนธรรมทางความคิดที่เป็นพื้นฐานของชาวเยอรมัน
แต่ว่าส่วนที่เราได้มาโดยอ้อมนี่ก็คือวัฒนธรรมในการทำงานของคนเยอรมันใช่ไหมเขามีแบบแผนเขาจะคิดก่อนทำ มันไม่เหมือนเราที่เราจะทำก่อนคิดแล้วค่อยมาแก้ปัญหาทีหลังเขาจะใช้เวลาในการคิดแล้วก็วางแผนเยอะมาก แล้วเวลาทำเขาก็จะมีวินัยในการทำ หรือว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์อะไรเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายเนี่ยครับ
และสิ่งที่ได้สร้างความประทับใจมากที่สุดในหมู่คนไทยหลายวงการ ก็คือมิตรภาพที่จริงใจของเยอรมนี
เยอรมันเนี่ยเวลามาช่วยเหลือที่นี่เนี่ย ไม่หวังผลตอบแทนในเชิงของการค้าขายเยอรมันให้เครื่องมือและเครื่องจักรที่ใช้ในการเรียนการสอนเนี่ย ไม่ได้มีข้อแม้ว่า จะต้องตึกที่สร้างขึ้นมานี่จะต้องใช้สถาปนิกของเยอรมัน อุปกรณ์ที่ติดตั้ง ในตึกจะต้องเป็นของเยอรมัน
Es ist ein wichtiges Prinzip unserer
มันเป็นหลักการสำคัญในการมอบความช่วยเหลือของเยอรมนีครับ
entwicklungspolitischen Zusammenarbeit, Hilfe ungebunden,
คือเราไม่กำหนดเงื่อนไขต่อประเทศหุ้นส่วน
ohne Konditionen zur Verfügung äh, zu stellen.
ของเรา ก็ หมายความว่าประเทศที่เรา ร่วมมือด้วยไม่
Das heißt, der Partnerstaat, mit dem wir zusammenarbeiten,
ผูกมัดใดๆ อย่างเช่นต้อง ซื้อสินค้าของเยอรมนีเพื่อแลกเปลี่ยนกับ
muss sich nicht verpflichten, im Gegenzug
ความร่วมมือเพื่อการพัฒนา
für die entwicklungspolitische Zusammenarbeit
บนพื้นฐานแห่งความปรารถนาดีเช่นนี้ ความร่วมมือทางวิชาการระหว่างกันที่ดำเนินมากว่า ห้าสิบห้า ปีแล้ว จึงเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน